ปลูกต้นมะยมอีกหนึ่งต้นนะคะพี่จ๋าไปยมมะยมมะยมคนนิยม นิยมนิยมนิยม คนนิยม จากช่องป้าท้ายบ้านชาแนล
ไปตั้งกล้องออกไป
ใจมาพบชักเรื่องอะไรสิให้เขารู้อีกแล้วไอ้ได้ตั้งให้เป็นคำถามแหม
เอาตรงนี้แล้วบอก หน้าบ้านเนาะ
ก็ยังไม่ได้กดถ่ายเลยไปไปนั่นใหม่แล้วไปแสดง
ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ไป
ก็แสดงแล้ว ไปแสดงแล้วนะคะ เราดูการแสดง
เอามาแสดงใหม่แสดงใหม่
อ่าแสดงค่อยก็
อืม
ไปดูนะผมชอบ
ปิดก่อน
ใช่
อืม
ป้าแตนบอกว่ายังไงเอ็นปลูกตรงไหน
หน้าบ้าน
โอเค
หน้าบ้าน
จัดการเลย
จัดไป
ฮะ
ครับอาทุกคนมา
อย่า อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป
อยาอยา
ไอ้นี่มันหน้าประตู
เอาเหรอเข้าไปในบ้านเลยเหรอ
นู่นหน้าบ้าน
เข้าไปในบ้านเลย
อ้าว
เออ
เอา
แล้วหมาจะออกมาไหมเนี่ย
ไม่ออก
จะเอ๋ร็อกเก้จะเอ๋
เออ
เออ
เออ อาปลูกหน้าบ้านเลย
โทรศัพท์ค่อยหาย
อืม
โทรศัพท์หายอีกแล้วช่องนั้นน่ะ
เอา
โทรศัพท์หาย
นั่น จะได้ถ่ายคลิปกับเขาไหมเนี่ย
เอา
ไม่ทันเลย มันหายไปไหน
เอาเอาเสือตรงนั้นเลยนะ
เอาตรงนั้นเลย เออ นั่นแหละ ป้าก็บอกแล้ว
ป้าบอกว่าตรงนี้
ตรงนี้เออ
เออ
เอาไป
นี่นะฮะระหว่างเนี้ยหน้ารั้วพอดีแหละนะครับ
นี่ค่ะต้นมะยมชมชอบหน้าบ้านป้าแตนนะ FC
อยากดูกล้องให้เสือใหม่เมื่อกี้มัวแต่ไปแสดงหน้าประตูอะนะ
อันนี้เราอันนี้เราก็มาดัดแต่งกดต้นมันก่อน
โอ้ย เป๊ะ
อันไหนที่ไม่สวยเราก็เด็ดออกเดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่
แต่ค่อยคิดยังไง ค่อยก็ว่าเป็นนี่เรื่องจริงไง
ตะลิงปิงยังยืนยันว่าเป็นต้นตะลิงปิง
นะ คือปลูกมาแล้วสองต้นนะต้นที่สามป้าท้ายบ้านยัง
อ่า มั่นใจ
มั่นใจว่าคือต้นตะลิงปิง
อ่า
แต่เราสามคนยืนยันว่าคือมะยม เออเอา
อีกหนึ่งปีรู้เรื่อง
เออ
แล้วค่อยก็จะเอาลูกสบิงกริงจริงมาห้อย
โอ้รู้แล้ว ค่อยดูแล้ว เดี๋ยวค่อยจะไป search ดูในใน Google ว่าใบเนี้ย
เออเออ
คือแค่เอากล้องโทรศัพท์เรามาถ่ายอ่ะมันขึ้นเลย
มันเหมือนกันมาก
เออ
มันเหมือนกันมาก
มันจะสะสม มันจะ
ไม่
มาชม
อะไรอะ
ต้นตะลิงปิง ใบมันจะยาว
ยาว
ไอเนี้ยใบมันกลมถูกแล้วมะยม
เออ
ไม่ยอม
ค่อยมองยังไงใบมันก็ยาว
เออ เพราะว่าเราเคยไปซื้อมาแล้ว เขาบอกว่า
พูดไปพูดมาจะเป็นขโมยแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ ไม่คนอังกฤษพูดไทยไม่ชัด
เออเหรอโอ้ยหัวค่อยเด้อ
เออ
ไม่ค่อยจับตรงปลายปลายเสียมอยู่
เออเออ
FC ต้นตะลิงปิง นี่ ใบมันจะยาวเลย เพราะว่าคอยไปดูมาแล้ว อืม
ไปดูมาแล้วเพื่อความมั่นใจเหรอ
อันนี้มันไม่ใช่
ใช่ เพราะว่านี่คือมะยมของแท้
มายมเปรี้ยวหรือมายมหวาน
อ่า เพราะว่าถ้าป้าแตนไปซื้อเขาบอกว่าตะลิงปิงป้าแตนคงจะไม่เอามาถึงวังปู่แน่นอน
ฮะแอน
อ่า
ใส่ได้แล้วพอแล้วอย่าลึกเกิน
ถามดูสิ มะยมเปรี้ยวหรือมะยมหวาน
อ่าอันนี้ป้าแตนบอกเลยว่าเป็นมะยมเปรี้ยว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันลึกเกิน
แล้วมันเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมีย
อ่ะมาแล้วแล้วมาช่วยจับแล้ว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  อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสาม ห้า
เย
สิบ้เก้า
ดกดกด
ลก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 
ก ดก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 มา
อ่า แล้วก็แน่นๆ กดกดกดโอ้แป๊บเดียวเองเนาะ
คงว่ามะยม
พูดจริง ดกจน
มะยมหลายต้นนี่คงจะฟิตนะฟิตเหมือน
ดกจนกิ่ง
เดี๋ยว
พี่แอนอะ
ก้านหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เออฟิต
หมดเลย
กิ่งมา
มากเลย
แล้วเนี่ยโอ
ทำรั้วก่อน
นี่จะขาดอยู่แล้วนี่
้ย
ฮะ
อืม
ฮะทำอะไร
เอากิ่งมาทำรั้วมันไว้
อืม
เผื่อใครแบบเดินกลางคืนไม่ได้สังเกตไง
ได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหม
ก็นั่นไงนั่นน่ะเอ้ยอย่าเบ้าเลยนุ่น
หืม
เหรอ
เอออย่าอย่า
อ๋อป้าก็คิดว่าอะไร
อืม
เดี๋ยวจะปลูกมันทำไมไม่เสือ
จะทำรั้วไว้เผื่อใคร
เองเอาต้นไม้ก็พอ
ทำรั้วทำรั้วทำรั้ว
เผื่อใครมองไม่เห็น
เออ
อย่างน้อยก็เออให้มันเตะตาเตะใจก่อน
ไปภารกิจต่อไปปลูกต้นพริกและน้อยนา
ได้ ภารกิจต่อไปนะทุกที
เยี่ยมจะไม่ตั้งแล้วบอก ให้มาปลูกต้นขี้เหล็กไว้คู่กันอีก
รู้ไหมว่าต้นขี้เหล็กสองต้นนี้ใครเป็นคนปลูก
ให้มันเตะตา
ไม่รู้อ่ะ
ดาด้า
ด่าได้
เอ๊ะป้าแตนบอกว่าต้น
สองแถว
อ่าไปนะคะนิ้ว
หนึ่งโอ้ยเนี่ยมันมันมีตั้งหลายต้นแล้วมันขยายขยายได้อีกแล้วเนี่ย
ปลูกสองต้นคู่
ไม่ไม่ปลูกแบบเรียงเรียงไปเลย น่าจะได้หลายต้นอยู่นะ
อืม
เนี่ย มันมีประมาณห้าต้นนะคือเป็นหลุมหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
อืม
แล้วต้องแบ่งนะ
โอ้ยทางนั้นเปลี่ยนใจแล้ว ไม่สวยเอาแนวเดียว
แบบไหน
เอาแนวเดียวไปเลยอย่างนี้สวยกว่า แนวเดียว
เออ
จะได้ไม่ต้องเดินเข้าตรงกลางแมว
ไปปลูกต้นพริกเดียวจริงๆพี่น้อง
แมวติงตองนะฮะ
ก็จะปีนลงมาแล้ว
เอ้ย
ก็ต้องไปเอาเอาเป็นหลุมเลยบ่หรือแบ่ง
แบ่งแบ่งแบ่งหนึ่งถุงแล้วน่าจะได้สองหลุมหรือสามหลุมนะค่อยว่านะ
เหรอ
อันนี้มันเป็นพริกเนี่ยพริกอะไรจินดาจินดาหรือเปล่า
จินดาใช่
พริกที่ตำส้มตำ
ใช่ไหมที่ตำส้มตำอืมเขาเรียกพริกจินดา
เออ
พอแล้วไม่ต้องลึกเพื่อนๆไม่ต้องลึก
เออ
มันเหนียว
พอเราแยกพอเราแยก
เดี๋ยวค่อยเอามีดมาตัด
อ๋อ
อันนี้มันเป็นพริกอันนั่นพริกขี้หนูเนี่ยเราต้องเกลือ
ไอ้นี่พริกที่มันเผ็ดๆเนี่ย
นั่นแหละพริกขี้หนู
เออดูต้นมันรู้แล้ว
อ่ะ เราจะแบ่งนะเราจะแบ่งเราไม่ปลูกเลย
แต่นั้นนะพริกตำส้มตำอันนี้พริกทำไอ้ไอ้เมนูไอ้ไอ้
อ่ะนี่นี่
ที่กินกับขนมไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวอะ
นี่นี่ยังนี่ยังไม่ถกเถียงกันยังไม่จบหรอกระหว่างต้นมะยมแล้วมาต้นพริกอีกเนี่ย
เอาตรงนี้อันหนึ่ง
เฮ้ยพริกมองก็รู้
นี่คือพริกอะไรคะ
พริกขี้หนู
พริกไปพริกมา
พริกขี้หนู
อันนี้พริกที่กินกับก๋วยเตี๋ยวนะดาด้าเขาเรียกพริกอะไร
แต่พริกอันนี้ เออ
เออ
หืม
เนี่ยพริกที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอะ
ก็พริกนั่นไงพริกแบบนั้นแหละไม่ขาวๆน่ะ
เขาเรียกว่าพริกอ่ะ
เออ
พริกอะไร
พริกขี้หนูบ้านเฮา
อืม
พริกขี้หนูตาเพชรตาแม่สองต้นไม่ได้
สองไปเลยเลย
นี่ไงเอาไป
เออ นั่นแหละ แหกแบบนั้นแหละ
ชีก
ฉีกเออ บอกแล้วอย่าขุดลึกมาก ไม่ต้องขุดลึกมาก
ชีกชีกชีก
งั้นเอาตรงนี้อีกอีกหลุมหนึ่งเนี่ยได้อยู่
อืมใช่ใช่อืม
ดินมันเหนียวมากเลยเนาะ
มันปลูกได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ารากมันจะไปได้หรือเปล่า
เอาเหรอ
มันต้องเอาดิน
น้อยนาห่างกันสองเมตรเด้อ
ค่อยดูเม็ดไม่เป็น
ให้เสือแหละกะ
ก็ประมาณวิธีวัดง่าย ๆ คือป้าที่บ้านอ่ะ นอนลงไป
อืม
อ่า แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งเก้า
อืม
กระเดวกระเดวเลย
ค่อยว่าดินมันเหนียวไปไหม
ใช่ค่อยเอานี่โรยตรง
หรือดำๆโรยก็ได้นะ
โอ้ยเหนียวจนหยิบไม่ได้เลย
ติ้งตองติ้งตองอะไรไปไปได้แล้วขึ้นไปก่อนอีกสองหลุม
เอาดำๆลงไปก่อนเพื่อน
ถ้าแบกอีกไปอีกเนาะมันแน่น
ลงแล้วเรา
ไปไปแบ่งเดี๋ยวค่อยขุดหลุมค่อยแบ่ง
ดินอย่างนี้มันต้องปลูกทุเรียน
ๆบอก
จริง
จริงเหรอเหรอ
ทุเรียนอยู่เย็นเย็นภูเขาไฟ
ทุเรียนภูเขาไฟอะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะมันสวยแล้ว
ทุเรียน
ทุเรียนแบบเออดูสิไฟแดง
เอาอันนี้มาโรย
อืมดีมากดีมากคุณผู้ชมนะฮะเราแยกจากสี่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะเราแยกจากสี่เป็นแปดนะฮะโอ้เป็นเก้าเหรอไปนะฮะอ่ะสรุปไปเก้านะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เหลือแยกอีกหนึ่ง
หืม
นี่ไงแยกอีกหลุมหนึ่ง
สวยแล้วเลขสวยแล้ว
ฮะใส่หมดเลยมันมันเยอะไปนี่
เลขเก้า มันแน่นไปบ่
เออเดี๋ยว
อันนั้นก็สิบตรงนี้ก็ได้อ่ะสิบตรงนี้อ่ะเอาเข้ามา ยกมายกมา
โอ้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 ย
ต่อไปก็เป็นต้น
มันจะเป็นไหมนี่
น้อยนา มีกี่ต้นจ๊ะหนึ่งสองสามห้าหกต้น
ดินมันไม่มีสารอาหารเลย
ต้นน้อยนาหกต้น น้อยนานี่เริ่มจากตรงไหนป้า
ทางนู้นสี่
แล้วสองต้นล่ะสองต้นฝั่งนี้
นี่ทางนี้ใจบ้านป้า
อยู่ใกล้ๆบ้านใช่ไหม
ใช่
อืมไปงั้นเอาไปสองต้นก่อนทั้งนั้น
อืม
ไปริมไปริมข้างๆบ้านป้าไปอันนี้คลิปนี้จะชมยาวๆเลยเนาะนะฮะคลิปหนึ่งชั่วโมงเหมือนช่องช่องใหญ่ช่องหนึ่งเนาะนะฮะตัดที่เป็นชั่วโมงนะฮะเอาแบบนั้นเลยนะฮะเก็บกินได้นะตรงนี้ละกันต้นหนึ่งแล้วก็สองเมตรก็ตรงโน้น
เออ อืมสองเมตร
อืม
ของค่อยมันรากมันสั่น
สองเมตรก็คือกะว่า เราเดินประมาณสี่เก้าอ่ะ
เห็นไหมเช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อย
เออโอเค
สี่เก้ากว้างๆเลยนะ
อืม โอเคไหม
อืม
ต้องต้องหมุนแล้วก็ยกขึ้น มันจะได้ไม่หักมันมีระบบมันอยู่
น้ำมันแข็งเกินไปป่ะ
นั่นแหละดี
มันอยู่ในจุดสูงสุดแล้วตรงนี้ตรงโคกเนี้ย
พอแล้ว มา
แล้วก็สองเมตร ตรงนี้ อันนี้หนึ่งเมตรเนี่ยตรงนี้หนึ่งเมตรอ่าแล้วก็สองเมตรก็คือตรงนี้เนี่ย
ตั้งกล้องกันใกล้จัง
ทำไงได้ตั้งไปแล้วโอ้ยยุงกัดแก้วยุงกัดแก้ม
มันอยากหอมเจ้า
ต้นมันสมบูรณ์ดีเนาะรากมันก็แข็ง
อืมต้นสวยนะเนี่ย
รากมันก็แข็งแรง
ตอนที่ค่อยปลูกกับแม่ตอนปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละ ตอนนี้มันออกดอกแล้วนะ
อันนี้ป้าซื้อมาต้นเท่าไหร่
น่าจะไม่เกินสามสิบบาท
ต้นมันใหญ่
ต้นมันใหญ่แล้ว แต่ถ้าต้นเล็กกว่านี้ค่อยซื้อตอนนั้นน่ะปลูกกับแม่อะต้นนั้นสิบห้าบาท ตอนนี้ติดทุกต้น
แล้วก็แล้วเสือปลูกกับแม่ใครเป็นคนปลูก
แม่ปลูกค่อยขุดดิน
เสือเสือขุดเหรอ
เราปลูกแล้วก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่เลยให้แม่ปลูก
ยัง
ไป
ยังเลย
ปุ๊มา
โอ้ย อีกตั้งเยอะ ปลูกถึงสี่ทุ่มนู่น
อ่ะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ
หายใจ
FC
หายใจทางปาก
ไป
ไปย้าย
เราจะมาทางไหนอีก
นู่น
โน่น
นู่นนู่น
ริมนา
ไป
ริมนา
ฮะ
นี่อันนี้เอามาเลยมาเลย
อ่ามา
ไม่ได้ ต้นเล็กอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ
อืม
ต้นแรกต้นแรก
อ่าต้นแรกนะคะ เราจะปลูกข้างๆต้นมะม่วงนะคะ
ถ้ามีลูกนะ ถ้ามีลูกสุกนะค่อยจะมา
สองเมตร ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้อะไรนะเอาเปเอามาใส่เลย
มันจะช้อนพลาสติกสองเมตรสองเมตร
ต้นแรก ต้นแรก
มันรับน้ำหนักไม่ไหวเดี๋ยวมันล้มว่ะ
ใช่
ลูกมันดกเนาะ
ใช่
ลูกมันดกแล้วมันรับน้ำหนัก
ถ้าเราปลูกไม่ไม่ลึก เดี๋ยวมันขึ้นโคนเร็ว เออ
อย่าไปเหยียบนะ
ฮะ
อย่าไปเหยียบต้นหมากพริกเขานะ
แมนแมนแมน
พริกพริกพริก
ใครพี่ใคร
พริกนี่บอกพริก
มาเราต้องการคนขุดดิน
ต้องการคนคนดินเหรอ
แม่นแล้ว
มามา
เฮ้ย
ใครที่กล้ามใหญ่นะมาเลย
เสด็จพี่ก็ได้เนาะ
อ๋อก็มีเธอเท่านั้น
อ๋อ มีเธอเท่านั้นหนึ่งเดียว
รู้ไหมว่าค่อย ค่อยเสียตังค์ค่อยก็หมดแรงเลยนะ
อ้าว
อืม
ตรงนี้ตรงนี้
ตอนเมื่อวานนี้ไปถามก็หลัก
นี่นี่
เราทำเองไม่เป็นก็ต้องเสียตังค์ให้เขาเรื่องรถเรื่องราน่ะ
ร้อย พอไปถึงเนี่ยหลักพันเลย
เราขับเป็นอย่างเดียว
พันกว่าสองพันเลยนะ
อย่าไปคิด
อย่าไปคิดอะไรที่เราทำเอง
มีรถนะมี
โอ้
ไม่เป็น
ไม่ใช่มีอีเพิ่ม
ดินดีมาก
เออ มีรถมีแต่รถเขาบอกงั้นแหละ
โอ้
ไม่ใช่มีอีเพิ่ม
เออ
แถมยังทำไม่เสร็จอีกนะหลายอย่างด้วย
ดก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 
เสือขุดเขาจะปลูกต้นนี้
เหรอ
ใช่
ต้นที่เท่าไหร่ต้นที่สาม
งบเท่าไหร่ที่เขาบอกไว้อะคร่าวๆอะ
โอ้แปะหมื่นเลยแหละ
ต้นที่สอง
ซื้อใหม่
แอนเป็นคนปลูก
หนูก็ว่าอย่างนั้น
ดกนะ
ม
แหละ
ดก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 
า
หนูได้ซื้อใหม่
ต้นที่สามเราปลูกต้นที่สองนะ FC
ต้นที่สามจะเป็นน้อยหนาข้าพเจ้า
อืม
น้อยหนาข้าพเจ้าเหรอ
อีกหน่อยนึง
อืม ต้นที่สองเป็นน้อยนาค่ะ
ถ้าปลูกแล้ว
ต้นที่สี่ต้นที่สี่ให้โป๊ะมาปลูก
นี่
ต้นอะไรต้นอะไรต้นที่สี่น่ะ
น้อยนาคือกัน
บอ
มา
น้อยนาหมดเลย
ได้
ต้นที่ห้าเสือพาไป
ทั้งแย่งทั้งดกทั้งดกทั้งยาวทั้งใหญ่เลยเลย
ต้นแรกประดา ต้นที่สองแอน ต้นที่สามป้าไทยบ้าน ต้นที่สี่ปุ๊
ต้นนี้ต้นนี้
ต้นที่ห้าเสือพาไป
ลูก ลูกอุดสมบูรณ์
ต้นที่หกดาด้าเก็บงาน
ต้นนี้คืออุนุ
เอ เออเราก็แกะให้เพื่อน
ต้นนี้บอก เนื้อเยอะ เม็ดน้อย
โอ้
เนื้อเยอะ
โอ้
ย
สงสัยลูกจะอวบอวบเหมือนคนปลูกแล้วนะ
พวกพวกอืมอืมนะ
อันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ต้นที่ห้า
เออฮะ
number five
number four ของเรา number two
เพราะเราดับเบิลวัน
three
ให้กิ่งมันโน้มไปนาเนาะ
เออได้
ให้กิ่งมันโน้มไปนาใช่ไหม
one
โอ
เออ
two three four
้ ต้นที่หก
ควาย
five six
เรามีคู่นะเรามาเป็นคู่นะเนี่ย
ว้า ว
แยกได้ก็ดีนะ
ไม่แยกหรอก
แยกก็ได้มาด้วยกัน
เออ
หมดแล้วใช่ไหม
หมด
หมดแล้ว
โอ้โห
แล้ว
ปุ๊เอ้ย
อุ้ยสวยมากเลยอย่างนี้
เออสวยอยู่
ปุ๊
สวยสวย
แล้ว
เจ้ามาในเวลาฉุกเฉินเหลือเกิน
นะของเราลูกใหญ่
อันนี้อะไร
เม็ดน้อยเออ
อันนี้มันมันอะไรนะ
มันมัน
มันมันม่วงมันม่วง
มันมัน
มันม่วงมันม่วง
อ๋อมันม่วง
มันม่วงจากบ้านแม่คำน้อย
เอาไปถ่ายรูปรวมไปถ่ายรูปรวม
เออเอาไป ของใครของใครยืนยืนของใครของมัน ยืน
ของใครของมัน
นี่ยืนอย่างนี้ไง
เดี๋ยวมันจะห่างกัน เดี๋ยวมันจะห่างกันเอาใกล้ๆกันนี่แหละเอา
เอาบอก
มา
เอานี่เหรอ
เอาเอา
เดี๋ยวค่อยคอยอยู่หน้าสุดแล้วกันเพราะ
แน่ใจว่ามุมกล้องอยู่
เออ
ค่อยรอ
ตรงนี้
เออเออเออ
เนี่ยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ก็ไป
คนหล่อไม่อยู่กลางเหรอ
ฮะ
ตรงนู้นเนี่ยต้นนู้นต้นนู้น
ไม่ทำแบบตลกตลกนะเพื่อนๆ
ได้อยู่ได้อยู่นี่
ไหนอยู่เอาแบบนี้เลย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
มาดิ
ไม่เป็นไร
น่ะ ได้มาเซลฟี่กับเขาเฉย
อย่าลืมชมคลิปอย่างน้อยประมาณสัก
ห้า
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 นาที
นาทีเสร็จแล้วภารกิจนี้
ดี
สวัสดีค่ะ
รดน้ำต่อ
ดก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 นะ
ลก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 
เดี๋ยวพาไปดูพริกเมื่อกี้ลืมให้ FC ดูพริก
ไปพาไปดูหน่อยหนูก็ยังไม่ได้เท่าไหร่สต็อป
เออ ไปไป
มามามา
เออ
ไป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 
พี่เสือสิบเจ็ด
โอ้โอ้ไม่ได้ลื่น
เดี๋ยวคนไม่เป็น
พริกขี้หนู
เรื่อง
ไหน
นี่ไง นี่อันนี้พริกพริกที่แบบกินกับก๋วยเตี๋ยวอะพริกอะไรเนี่ย
พริกหรอ
เออ นั่นแหละ
แล้วมาที่กด
ก็นู่นหลังบ้านป้าต้นน้อยนาสองต้น